ฮัลโหลจ้าพี่น้อง นางเอกมารายงานตัวอีกแล้วจ้า ไปอีกแล้ว เลาะอีกแล้ว อันคลิปนี้ก็ต่อจากมื้อวานนั่นแหละจ้ะพี่น้อง <laughs> มื้อวานไปเลาะตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าจนลืมนะคะพี่น้อง ไอ้บังก็บ่ว่าง เพราะว่าทำบ้านนกยังไม่เสร็จเนาะ จนครูอยู่โรงเรียนโทรนำพี่น้องว่า อ้าว ไม่มารับเด็กเหรอคะ ว่าซั่น ครูก็ได้ ตกใจค่ะ อีแม่ก็ตกใจ เพราะอีแม่อยู่ตลาด <laughs> ก็เลยโทรหาไอ้บังว่า อ้าว ทำไมเธอ ยูไม่ไปรับลูกเหรอ ไอ้บังก็ลืมเวลาค่ะ เลยมา 40 นาทีแล้ว <laughs> ลูกก็บ่รู้เรื่องหยังดอกค่ะพี่น้อง คาเล่น นี่ค่ะ วันนี้เราก็มาซื้อของเข้าบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ร้านนี้เป็นร้านประจำของเฮาเลยนะคะ จนพนักงานเก่าๆ เขาจะรู้จักเราเลยนะคะพี่น้อง เขาก็สิรู้เลยว่า เออ มีลูกค้าคนเดียวนี่แหละที่เป็นต่างชาติ <laughs> ก่อนอื่นแล้วแม่บ่ได้มานำนะจ๊ะ แม่ย่าไม่สบายก็เลยไม่ได้มา เฮาก็สิเอาพวกถั่วไปนะคะ พวกถั่วแดงนี่ เดี๋ยวพ่อปู่สิเป็นคนซื้อมาเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะไปซื้อเอง เพิ่นว่าแบบนี้ไม่ แบบว่ามันเหมือนของปลอมว่าซั่น เราจะซื้อของแท้ เราก็ได้พวกแป้งที่ไปทำปาโกล่านะคะ เพราะว่าเดือนบวชเฮาต้องใช้นะ เพราะต้องทำทุกวันนะคะ เราก็จะเอา แล้วก็ได้ข้าว 15 โลนะคะ ข้าวนี้สำหรับทำบริยานีโดยเฉพาะเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าไอ้บังกับนางนี่ น้องสาวนี่ มาเรียมนี่ ชอบกินบริยานีมากๆ เลยนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวสิมาฮอดเดือนบวช เดี๋ยวไอ้บังว่าเดี๋ยวสิมาซื้อเพิ่มอีกจั่งซี้นะพี่น้อง เราก็ได้พวกน้ำตาลจั่งซี้ แล้วก็เราก็มาดูพวกผงมาซาล่านะคะ พวกผงมาซาล่า โดยเฉพาะบริยานีมาซาล่านี่ขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าไอ้บังค่ะพี่น้องจ๋า นางมักกินมากนะคะ ทั้งเดือนรอมฎอนเราจะทำบริยานีทุกวันเลยนะจ๊ะพี่น้อง บ่ทำบ่ได้นะคะ เพราะว่าเขาสิบ่ค่อยกินโรตีกันค่ะ เวลาเดือนบวชเขาสิเน้นกินข้าว และข้าวก็จะต้องเป็นพวกบริยานีเท่านั้นจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็ได้ผงมาซาลา ได้จาร์ดมาซาลา จาร์ดมาซาลาเฮาเอาไปสองกล่อง เพราะว่านางเอกบ่มักกินนะคะ แต่ว่าแม่ย่ามักกิน ทุกคนมักกิน แต่ยกเว้นนางเอกคนเดียวนะคะ แล้วก็มาเลือกซื้อน้ำมันจ้ะพี่น้องจ้า น้ำมันเฮาก็ได้บ่รู้จัก ห้าลังเมื่อวานเฮาซื้อไป แต่ว่าไปซื้อ พอกลับมาฮอด มาถึงบ้านแม่ย่าก็ไม่ชอบนะคะพี่น้อง <laughs> แม่ย่าบอกว่ามื้ออื่นเอาไปเปลี่ยนเด้อ ว่าซั่น เอา จบค่ะ แล้วเราก็มาเลือกซื้อสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็พวกมาม่าเนาะพี่น้อง เด็กน้อยก็มักกิน โดยเฉพาะนางเอกค่ะ ขาดมาม่าบ่ได้ แล้วก็ได้ชาไปนะจ๊ะ ได้ชาไปสองห่อ น้องสาวก็บอก อุ๊ย พี่ พี่มาดูสิเนี่ย ลิปตันทำแพคเกจจิ้งสวยมากเลย แต่ก็บ่ได้ซื้อดอกจ้า เราสนับสนุนแบรนด์ปากีค่ะ จ้า นางก็เอาไปสปาเกตตีไปสามกล่องจ้าพี่น้อง ของมักนาง นางเอกก็ โอ๊ย ได้นูเดิล ได้ไอ้มาม่าตัวนี้มาใหม่ เอาไปลองกินดีกว่า กินแล้วลำคืนบ่แซ่บจ้ะพี่น้อง <laughs> ดีนะซื้อสองห่อ <laughs> แล้วก็จะมีพวกซอสหอยซอสหยังให้ ก็พอดี ก็ถามว่าแซ่บส่ำบ้านเฮาบ่ ก็โอเคพี่น้อง แก้ขัดไปเนาะ นางเอกก็ส่วนมากนางเอกบ่ได้ทำอาหารไทยดอกพี่น้อง มีแต่อันนี้ อาหารปากีนี่ค่ะ ผ้าอนามัยนะคะ ที่นี่เวลาเราซื้อผ้าอนามัย พนักงานเขาก็จะเอาถุงมาให้เฮาห่อไว้นะคะ ก็คือแบบว่าเหมือนปกปิดนะคะ จั่งซี้ เมื่อกี้เห็นหน้าไอ้บังบ่พี่น้อง เริ่มเครียดแล้ว แบบว่าอยากเมือแล้วนะ มื้อใดสูสิแล้ว มื้อใดสูสิช้อปปิ้งแล้ว สองคันแล้วนะ ยังบ่แล้วอยู่ <laughs> ผัวก็ได้ <laughs> ที่จริงนางไม่ได้อยากมานะคะ นี่บังคับให้นางมา นี่ค่ะ เฮาก็มาโซนพวกขนมเนี่ย อีหยองค่ะ โดยเฉพาะอีหยองนะคะ <laughs> เอาอันนี้ เอาอันนี้ อีหยองว่า ตัวอันตรายนะอีหยองนี่ ไปไหนนี่ไม่มีใครอยากเอาไปด้วยนะพี่น้อง ไอ้หยอง <laughs> ไอ้หยองไห้เอาทุกอย่างจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ สองคันไม่หมดไม่พอนะจ๊ะ <laughs> เงินบ่พอซื้อดอกก็เลยได้เมือ <laughs> แต่อยากหัวเมื่อวานพี่น้องอะจ๊ะ <laughs> ฮอดเวลาจ่ายเงิน เงินบ่พอ โอเคจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ เจอกัน